นักเรียนครับบัฟเฟอร์นั้นเนี่ย เป็นสารละลายผสมนะใช่ไหมครับอาจจะมีวิธีการเตรียมแบบนี้ก็ได้ก็คือ1นำกรดอ่อน มาละลายมาผสมกับเกลือของกรดอ่อนชนิดเดียวกันหรือเบสอ่อนกับเกลือของเบสอ่อนชนิดเดียวกันนะครับเอามาผสมปนกัน ดังนั้นในสารละลายก็จะมีทั้ง นักเรียนครับมีทั้งกรดแล้วก็มีทั้งคู่เบสของมันอยู่ใช่ไหมครับเพราะว่าเกลือนั้นเนี่ยก็คือเวลาละลายน้ำนะครับโลหะก็แยกแตกตัวออกมาก็จะเหลือเป็นไอออนลบซึ่งเป็นอนุมูลของกรดอ่อนนั้นๆหรือเป็นอนุมูลของเบสอ่อนนั้นๆได้นะครับ แต่หากว่าเป็นนิยาม นะนิยามที่สร้างความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือบัฟเฟอร์นั้นนะครับเป็นสารละลายผสม ระหว่างกรดกับเบส นะครับกรดกับเบสซึ่งผลทำให้นะครับเรียนเกิดสารละลายผสมระหว่างคู่กรดกับคู่เบสนั่นเอง โอเคเนาะ รายละเอียดมันก็จะมีอยู่ในหนังสือเพิ่มเติมนะครับ 10.8 นะครับสารละลาย นะ วิชาอื่นนั่นเองก็ตั้งใจเพิ่มให้มากขึ้นนะครับทำคะแนนสูงๆได้นะครับความคาดหวังของครูที่ครูเล็งเอาไว้ก็น่าจะไม่พลาดตั้งใจให้ดีก็แล้วกันเนาะ มาดูครับบัฟเฟอร์คืออะไร นะรู้จักบัฟเฟอร์ไหมนักเรียนลองดูในตารางในหน้า 66 สิครับนะสารละลายบัฟเฟอร์นักเรียน กรดแอซิติกกับ โซเดียมแอซิเตตนักเรียนครับ ลองดูนะฮะ อธิบายจากตรงนี้เลยนะครับตาราง 10.5 นะครับอันแรกเลยนะ ก็คือเรามีสารละลายกรดแอซิติกนะครับ ผสมกับอะไรฮะนักเรียน เกลือ โซเดียม แอซิเตตนะครับตัวนี้ เห็นนะเพราะฉะนั้นเกลือตรงนี้นะครับเรียนเวลามันละลายน้ำอันนี้ทดนะฮะตรงนี้ CH3COONa เนี่ยละลายน้ำนะครับมันก็ย่อมแตกตัวให้อะไรครับเรียน แอซิเตตไอออนกับโซเดียมไอออนใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นนะ สารบัฟเฟอร์ของเรานะครับเราก็สามารถเขียนได้เป็น CH3COOH นะครับแล้วก็ ทำเครื่องหมาย slash นะครับกับคู่เบสของมัน นะตัวนี้ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นเกลือละลายน้ำก็แต่งตัวให้คู่เบสของกรดอ่อนที่เรานำมาผสมปนกันโอเคนะครับดังนั้นกลไกในการควบคุมค่า pH ของสารละลายบัฟเฟอร์ตรงนี้นะครับเรียนเมื่อเราเติมกรดหรือเบสลงไปปริมาณเพียงเล็กน้อย นะมันจะไม่ทำให้ pH ของสารละลายนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงเลยเรามาดูกลไกครับว่ามีวิธีการควบคุมไงบ้างอันแรกเลยนะครับสมมุติว่าเราเติมกรด การเติมกรดนั้นก็คือเป็นการเติมเจ้าไฮโดรเนียมไอออนเข้าไปนั่นเองถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเติมกรดกลไกบัฟเฟอร์ก็ต้องส่งใครมาสะเทินครับเนี่ย เบสถูกไหม โอเคนะเพราะฉะนั้น buffer ก็ต้องส่ง กองกำลังนี้มานะ <laughs> เอาเบสมานะฮะก็เกิดการรับโปรตอนจากกรดใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็นนะครับเรียนแล้ว CH3 COOH ก็คือได้ คู่กรดกลับคืนมาใช่ไหมครับส่วนกรดที่เราเติมเพิ่มเข้าไปครับมันก็เปลี่ยนไปเป็นอะไรทันทีน้ำเป็น H2O เป็นน้ำเพราะฉะนั้น จากผลิตภัณฑ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่มีเบสไม่มีกรด เกี่ยวข้องเลยดังนั้น pH ของสารละลายก็เลยถูกควบคุมไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลง อย่างไรก็ตามเนี่ยกรดหรือเบสที่เติมเข้าไปนะครับอย่างน้อยจะต้องยังไงเนี่ยมีความเข้มข้นนะเท่ากันกับตัวที่จะเข้าทำยาจาก buffer มันจะได้ทำยาพอดีกันแต่ถ้าเติมกรดที่มีความเข้มข้นจากมากกว่านั้น ก็ buffer ก็ควบคุมไม่ได้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นด้วยนะครับกรณีที่2ครับเวลาเราเติมเบส เติมเบสก็คือเป็นการเติมไฮดรอกไซด์ออนเข้าไปในสารละลาย buffer เองนะครับนะเพราะฉะนั้น ใครจะเข้ามาสะเทินเบสครับนักเรียน ก็ต้องเป็นกรดใช่ไหมต้องเลือกออกมานะครับก็เลือกคู่กรดเข้ามานะกรดก็จะต้องมาทำปฏิกิริยากับอะไรครับเรียน กับเบสนะครับ เราก็เกิดปฏิกิริยา มีการถ่ายโอนโปรตอนใช่ไหมฮะกรดก็ให้โปรตอนกับสารอื่นนั่นเองเขียนได้นะครับนะ ตัวมันเองก็จะกลายเป็นคู่เบสนะกลับขึ้นมาแล้วก็ ไฮดรอกไซด์ออนก็รับโปรตอนเพิ่มก็กลายเป็นนะกลายเป็นน้ำเห็นว่าผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นไม่มีไฮดรอกไซด์เหลืออยู่แสดงว่าการควบคุม pH นี่สำเร็จแล้วนะฮะไม่ทำให้ pH ในสารละลายนั้นเปลี่ยนแปลงไป ในร่างกายก็มีกระบวนการ buffer อยู่นะครับเดี๋ยวเนื้อหาท้ายๆจะอธิบายนะครับในเลือดในอะไรต่างๆก็มี เวลา เราได้รับกรดเข้าไปนะฮะ กลไก buffer ในเลือดก็สามารถ ลดผลการรบกวนตรงนั้นได้โอเคไหมครับมาดูตัวที่สองที่ตัวที่สองนะครับ ลองเขียนเองนะครับตัวนี้เป็นกรดฟอสฟอริกกับเกลือของมันนะครับ ดูเสร็จนะเสร็จทันนะครับเรียนอันที่สองนะ ก็เป็นกรดฟอสฟอริก นะครับกับเกลือของเขานะ โซเดียม ไฮโดรเจนฟอสเฟตใช่ไหมครับสังเกตดูนะ buffer มันจะเป็นคู่กรดเบสซึ่งกันและกัน นะครับเป็นกรดอ่อนหรือไม่ก็เป็นเบสอ่อนนะครับเบสแก่กรดแก่ไม่เป็น buffer นะ ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเรียนสามารถที่จะแตกตัวได้เลยบวกหนึ่งก็ต้องลบหนึ่งใช่ไหมครับ คิดตรงนี้เลยนะแยกโปรตอนออกมาเลยที่เหลือจะเป็นลบนะเพราะฉะนั้น สัญลักษณ์ buffer นะครับเราก็เขียนได้เป็นกรดนะ slash กับเบส นะเป็นคู่เบสของเขานะครับจะเห็นว่าคู่กรดก็ย่อมมีโปรตอนมากกว่าเบสอยู่หนึ่งตัวโอเคไหม เพราะฉะนั้นเวลาเราเติมกรด ถ้าเร็วไปบอกนะ ครูครับจดไม่ทันเลยครูเร็วหน่อยเพราะตอนนี้ผมจดไปถึงเบสแล้วนะแซงไปแล้วเขียนได้เลยครับเขียนได้เลยนะเพราะว่าเธอรู้แล้วกลไกขั้นตอนนะ เติมกรดลงไปนะครับเบสก็เข้ามาสะเทินใช่ไหมเลือกมานะครับก็ดูเอาคู่เบส ดูออกนะครับตรงนี้กรดย่อมมีโปรตอนมากกว่าเบสอยู่กี่ตัว1ตัวนี่ก็นำเบสมาสะเทินกรดนะครับก็เป็น S2PO4 ลบนะทำยากับไฮโดรเนียมไอออนที่เติมเพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งความเข้มข้นจะต้องไม่เกินตัวนี้นะฮะ ถ้าความเข้มข้นเท่ากันมันสะเทินกันพอดีเลยแต่ถ้าความเข้มข้นน้อยกว่ามันก็ยิ่งหมดไวกว่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ลองดูครับก็จะรับโปรตอนเพิ่มเข้ามาก็กลายเป็น S3PO4 จากเบสก็กลายเป็นคู่กรดใช่ไหมครับตัวนี้ก็กลายเป็นอะไรครับน้ำเขียนได้ไหม อย่าพลาดนะเลยนะบัฟเฟอร์อย่าพลาดเลยนะต่อไปครับถ้าเราเติมเบสโซเดียมไฮดรอกไซด์ ถ้าเติมเบสนะครับ ก็ใครมาฮะ ใครมาสเตนก็ต้องเลือกกรดมาถูกไหมครับก็จะเป็น S3PO4 นะครับ ทำยากับไฮดรอกไซด์ออน เสร็จแล้วนี้เนื้อเขียนเสร็จแล้วใช่ไหม เรียบร้อยเลยโอเคเยี่ยมนะฮะตัวนี้ก็ให้โปรตอนมาใช่ไหมครับก็จะเหลือเป็นคู่เบสนะครับ S2PO4 ลบนะครับบวกกับอะไรครับเรียนน้ำแบบนี้ใช่ไหม ยกตัวอย่างสักสองตัวอย่างพอไหมสำหรับ สารบัฟเฟอร์ที่เป็นกรดโอเคนะลองดูตอนนี้เราไปดูบัฟเฟอร์ตัวที่6สุดท้ายนะครับนะ ตัวนี้จะเป็นเบสด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่ามันเป็นเบสเกลือของมันก็จะมีสมบัติเป็นกรดใช่ไหมเพราะว่ามันมีอะไรครับเรียนไฮโดรเนียมไม่ใช่มันมีแอมโมเนียมไอออนเกี่ยวข้องด้วยไงลองดูตัวอย่างที่6เสร็จยังครับ เดี๋ยวคอยแป๊บหนึ่งนะเพราะฉะนั้นบัฟเฟอร์มันก็ตอนนี้เราหยิบเอาบัฟเฟอร์มาอธิบายกลไกการควบคุมค่า pH นะครับ นะเดี๋ยวเราไปดูว่า บัฟเฟอร์เวลาเกิดจากการเตรียมสารบัฟเฟอร์เนี่ยมีวิธีการเตรียมยังไงบ้างแล้วก็บัฟเฟอร์ที่เกิดขึ้นมันจะ นักเรียนตรงนี้มันมีทั้งคู่กรดคู่เบสใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราศึกษาสมการของเฮนเดอร์สัน and เฮสเซนบอนะครับนักเรียนก็จะสามารถคำนวณหาค่า pH ของบัฟเฟอร์ได้เหมือนกันนะใช่ไหมแล้วมันก็จะมีความสัมพันธ์ระหว่างค่า pH กับค่า pKa อะไรต่างๆด้วย เดี๋ยวเชื่อมโยงกันนะ ต่อไปอันที่6นะ6นะตัวนี้ก็จะเป็นแอมโมเนียมคลอไรด์นะครับต่อเดี๋ยวนะ แอมโมเนียมคลอไรด์นะครับละลายกับแอมโมเนีย ถ้ามองไปตรงนี้เป็นเบสใช่ไหมตัวนี้ก็เป็นเกลือเบสอ่อนกับเกลือของมันนะครับใช่ไหมเบสอ่อนกับเกลือของเขาแต่ตรงนี้มันก็คือ บวกกับลบใช่ไหมแอมโมเนียมไอออนเคยรู้จักนะครับเวลานำเกลือตัวนี้ไปละลายน้ำมันก็แตกตัวได้คลอไรด์ออนกับแอมโมเนียมไอออนใช่ไหมดังนั้นสัญลักษณ์บัฟเฟอร์ก็คือเรานำคู่กรด นะ ตามด้วยเบส โอเคนะครับประมาณนี้ โอเคนะเขียนกรดก่อนตามด้วยเบสทีหลังนะครับเพราะฉะนั้นนิยามถ้าเราใช้ ความสัมพันธ์ระหว่างคู่กรดเบสมันก็กว้างขึ้นแล้วแหละไม่จำเป็นว่าจะต้องเอาอะไรอ่ะ จะต้องเอากรดอ่อนกับเกลือก็สามารถเอากรดอ่อนกับเบสมาทำยากันได้แล้วก็ดูว่าผลิตภัณฑ์เกิดอะไรขึ้นนะครับนะ อ้าวเติม กรด เพราะฉะนั้นเบสก็เข้ามาสะเทือนเห็นนะเห็น NH3 แล้วก็เป็น S3O บวก ทันไหมไม่สบายหรือเปล่า สบายดีไหม <laughs> สบายดีนะจดให้ทันนะตัวนี้ครับกรดก็ให้โปรตอน แอมโมเนียเบสก็เลยรับเป็นไงนักเรียน อ๋อรับโปรตอนกลายเป็นแอมโมเนียมไอออนนะครับส่วนไฮโดรเจนไอออนก็จะกลายเป็นน้ำหลักการเดียวกันเลยเหมือนเดิม เห็นนะ เติมเบส เติมเบสนะครับกรดนะซึ่งเป็นแอมโมเนียมไอออนก็มาสะเทินเบส เป็นปฏิกิริยาผันกลับนะ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับกรดอ่อนเบสอ่อนนะครับ ก็ให้โปรตอนมานะครับก็จะกลายเป็นแอมโมเนียเพราะฉะนั้นกลไกก็ กับมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของคู่กรดเบสทำให้สารละลายนั้น ลดความ สิ่งรบกวนจากความเป็นกรดเป็นเบสลงนะครับทำให้ pH ของสารละลายนั้นเป็นไงเปลี่ยนแปลงไหมไม่เปลี่ยนแปลงอันนี้เป็นกลไกบัฟเฟอร์นะครับ เดี๋ยวคอยเพื่อนก่อนนะครับ ถ้าจดไม่ทันบอกนะฟังก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยจดตามใครจดไม่ทันก็บอกสงสัยตรงไหนก็ถามนะครับเนี่ยนะอย่าปล่อยเลยออกจากห้องไป เดี๋ยวจะสะสมความไม่รู้ เวลาเรียนกับครูเดี๋ยวจะบอกว่าโอ้โหไม่ได้อะไรเลยไม่เอาอะไรจากครูเลยไม่ได้ เนาะอย่างน้อยต้องเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ